สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกันแม่เอมาอีกแล้วเด้อเบิ้งมือนี่เป็นหยังคือใส่หมวกขึ้นเซฟคือกูคักแน่เพราะว่าสิเฮ็ดเมนู <laughs> ซุปหน่อไม้ส้มจ้ะใส่ปลาทูกับใส่หอยจ้ะหอยกับหอยเชอรี่ในช่องฟิตนะจ้ะเหลือจากอ่าตำซั่วพีเอสเมื่อวานนี่บ่แม่นเหลือดอกแบ่งตั้งแบ่งไว้ตำซั่วบ่ได้เปลืองเนาะ จะต้มปลาทูก่อนนะจ๊ะอืม ปลาทูกับแพ็คหนึ่งมีสี่ตัวเนาะเมื่อวานนี่ก็ทอดกินกับตำมะฮุงสามแล้วก็เอามาใส่อันซุปหน่อไม้ส้มน้ำอันตัวหนึ่งจ้ะส่วนหอยนี่ก็สิเอาตามันออกกันด้วยจ้ะ ต้มน้ำปลาทูก็ใส่ปลาแดกน้อยนึง ให้มันนัวจ้ะคันบ่ย่านเค็มก็ใส่หลายเด้อคันคิดว่าปลาแดกมันถือนั่น ตอนแกะตามันออกนี่อาจจะไม่เห็นหน้าที่สวยของคนทำนะจ๊ะ ดูเง่าแขนอันใหญ่ไปก่อนนะคะ นี่ด้วยจ้าตามันกา นี่แหละเพราะว่าแม่ผ้าออกเนาะ อืม นั่นสิเห็นบอสสิจังไรดีนะ เนี่ย เนี่ยสิละตามัน กะตามันอ่อนเขาก็หั่นสองสิ้นจ้ะสองตอนถ้ามักของใหญ่ก็ไม่ต้องหั่นเลยจ้า ใครมักของน้อยก็ต้องหั่น เนาะ สิบอกจังไรดีแล้วนี่แหละตามันข้าเจ้าว่าขั้นเบาออกมันจะปวดหัวประซานอืม นังเรือแม่มาเฮ็ดกะบ่ได้ออกก็บ่เห็นปวดได้แล้วหัวก็ได้มันจะเป็นหวัด <laughs> อืม เห็นไหมหัวมันเออตามันจ้า เนี่ย ตามันตาหอยก็มีเด้อ ตาห่ำมีบ่ฮู้ <laughs> มีแต่ตาหอยนี่เด้โอ้โห นี่เลยจ้ะไงดูนะจ๊ะเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ถ้าถ้าเกิดว่าไม่ออกก็ไม่เป็นไรจ้ะเพราะว่าแม่มาว่าถุงละโลเออถุงละครึ่งโลเอาออกแล้วตากะ ตาขีดขีดเครื่องบุได้ตามันน่ะเดี๋ยวสิแก้ให้เบิ่งเด้อว่าตามันสิลายบ่ เนี่ยตามันเห็นบ่ เจ้าเบิ่งดูนี่ น่ะได้แล้วจากครึ่งโลตามไม่เพียดเมื่อวานนี่ประมาณยี่สิบหัวนิดหน่อย หัวซ้ำนี่แหละ อ่าครึ่งโลนี่ซ้ำนี่อันนี้ตามันนี่นี่ที่เจ้าเบิ่งเนี่ย ตามันนี่เสียหายหลายแสนอยู่เด้เนาะ ท่านผู้ใดอยากประหยัดหรือว่าบ่อยากเอาทิมเนาะมันแพง <laughs> จากบ้านเฮาส่งมานอร์เวย์กะบ่ต้องเอาออกก็ได้ ใส่หอยลงเลยจ้า บ่ต้องลวกต้มนี่แหละเนาะ ต้มเอาเลยจ้ะ ถ้าลวกแล้วบ่สุกมันก็จะคาวนะจ๊ะ จะเป็นพยาธิใบไม้ในตับจ้ะ เด้อสุกแล้วจ้าแล้วก็มาเทล้างเลยล้าง ล้างใส่นี่ก็ ล้างหอยแล้วแล้ว บ่แม่นหอยแม่เอม่าเด้อหอยเซียนสุกนะ ก็จะเอาหน่อไม้ส้มก็คือหน่อไม้ดองนั่นแหละจ้า ต้มนะจ๊ะ แต่ว่าหน่อไม้อันอยู่เมืองฝรั่งก็จะเอามาขายแบบว่าตอนน้อยๆก็มีจ้ะแต่ว่าส่วนมากเห็นมีแต่ตอนใหญ่ๆอย่างที่ละ มักมักน้อยก็ตัดได้จ้ะบ่มักน้อยก็บ่ต้องตัดเนี่ยแม่มาบางที่แกงเนาะไม่ส้มนะขั้นขยันก็ตัดบ่ขยันก็บ่ตัดจ้ะอืม อืม ส้มโยโอเคโย ป่องนี่บ่แม่น ที่แปดสิบพุ่นบ่คือว่าเดี๋ยวนี้บ่แม่นร้อยกว่าแล้วบ่ น้อยเอาเอามาให้เด้ออันนี้นะ เอามาให้แล้วจักเสียดเมนูอย่างปั่นมันกินเพิ่นเลยว่าเพิ่นอยากอัน อ้าน้ำคือเป็นใสๆจากเอาให้เบิ่งนี่เนาะแต่ว่าอยากอัน สุปว่าสั้นสุปเนาะไม่สุมว่าสั้นอืมก็เลยสิเฮ็ดมาแล้วจ้ะอันนี้ตัดก่อนนะจ๊ะไม่ต้องขี้เดียดมือนะใครก็ได้เพราะว่าจะเอาไปต้มอีกอยู่จ้ะ โอ้ยขี้เดียดก็ยาแหละเนาะพี่น้องที่เจ้าว่าบอก ขี้เดียดแล้วก็ ก็ต้องกินแล้วนะตัวเฮ็ดกินเองแล้วขั้นขี้เดียดงูเฮ็ดเนาะ <laughs> เอ้าไผ่โทรมาเนาะวันเบ้าพื้นนิดหน่อยอยู่มันโทรมาพอดีบ่ล่ะพี่น้อง สิล่างก่อนนะจ้าล่างจากน้ำสองน้ำจนต้มเพราะว่ามันสมสมแบบบ่นัวแต่ว่าบ่ได้บ่ได้ต้มหลายน้ำแล้วก็บ่ได้ล่างหลายน้ำไม่ได้เพราะว่ามันสีสมมันสีออกหลายมันมันจะไม่แซ่บจ้ะเบิ่งให้เจ้าเบิ่งได้หน่อยหนึงแล้วเบิ่งน้ำเนี่ยพุ่นน่ะ อ้า ล่างสอง สามน้ำนี่แหละก็ยังสมอยู่แต่ว่าก็ยังให้สมมันเป็นแซ่บเนาะ บีบบีบเลยจ้ะล่างแล้วก็บีบน้ำออกแล้วก็มาต้มจ้ะ เดือดซุปแล้วค่ะ สิมาซุปแล้วก็ทีนี้นะ ที่คั่ว พริกหอมกระเทียมแล้วเด้อ แม่มาจะใส่โอ๊ยมาขวมเลยได้แต่ก่อนเลยนะพี่น้องเลย แม่มาจะใส่น้ำมันหน่อยหนึ่งเลยจ้ะเพราะอย่างพอเคยบ่ใส่แล้วเวลาเฮาอันนี้มันอยากใหม่แล้วมันกะล่างกระทะยากเลยจ้ะ ก็เลยต้องใส่น้ำมันน้อยหนึ่งเพราะให้มันคนมันบ่หน่อยเลยเนาะมันหลายน้อยหนึ่ง หอมกระเทียมแล้วก็พริกจ้ะ พริกในซ่องพริกนี่แหละจัดการโรยลงเลยจ้ะ รอขั่วหอมกระเทียมบักพริกเสร็จก่อนมันวันที่สุก แล้วก็มาใจปลาทูนะจ๊ะใจปลาทูสอยกันจ้ะ อืมเป็นแต่มุมขับปากพี่น้อง ใส่ตัวเดียวก็พอเลยเนาะ เศรษฐกิจมันแย่ก็ต้องใส่น้อยๆ ดำดำเลยพี่น้องเลย หน้าอันหน้าห้อนเนี่ยแม่มาไม่ตากแดดมันดำแห้งกว่าเก่า เด็ดจ้ะใจใจแล้วก็ ตำตำอันนี้เอานี่อันนี้เอาไว้เล็มจ้ะ <laughs> รู้จักอยู่บ่เนาะเอาไว้เล็ม เอาไว้ใจกินแทะกินที่หลังนะจ้ะอืม ตำตำแหลกบ่แหลกก็แล้วแต่ผู้ใดมักแล้วจ้ะผู้ใดมักละเอียดกะ ให้มัน แหลกใครบ่มักละเอียดกะขลุกขลิกก็ได้จ้า พอแล้วล่ะจ้ะคั่วประมาณนี้ล่ะ ผู้ใดมักของดำก็คั่วให้มันใหม่กว่านี้ก็ได้ ตามลูกปุ๊กปิ๊กจ้ะ นี่ปลาทู ตำแล้วจะมาใส่ปลาทูกับอัน ไม่สุ่ม ใส่ พริกป่นน้ำเด้อ เพราะว่าให้มันตำง่ายเพราะว่าอันนี้มันเปียกมันดังแจ๊ะแจ๊ะแล้วมันกระเด็นเนาะอุ้ยเสียงอะไรเนี่ยแล้วก็อีกอย่างแม่เอม่าเป็นคนที่มักแบบว่าใส่พริกป่นเป็นน้ำมันจะได้หอมนะจ๊ะอืม ใส่พริกป่นนำพริกขั่วนำละเอียดเลยเด้ออืม เสียงอาจจะไม่ได้นะจ๊ะแสง จะเทใส่นี่ละ ขี้ข้านตัก ตักยากเนาะ เอาน้ำมาใส่น้ำหน่อยนึงก็ได้เด้อ เดี๋ยวแม่มาสิเอาน้ำต้มมันปลาแดกต้มปลาทูน่ะแหละจะใส่ โอ้โหอึ้งหืดอันห้าจังเลยอ่ะค่อยเนี่ย ใส่ปลาทูเด้อที่ตำอยู่นะ ปลาทู แล้วก็หอยจ้า หอยใครมีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะ แล้วแต่มักนะจ้า ก็ใส่น้ำปลาแดกใส่น้ำปลาแดกอันนี้น้ำอีกอย่างละหน่อย อืม อย่าใส่เยอะนะจ๊ะถ้าอยากกินก็ใส่เยอะจ้ะน้ำปลา แล้วก็น้องชูนะจ๊ะ <laughs> มากน้อยก็แล้วแต่ชอบด้วยจ้ะน้องชู ก็ข้าวคั่วจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าน้ำก่อนเด้อ น้ำปลาร้า ใส่ใส่หอมจางหอมเนี่ยก็มีหลายอย่างหลายหอมเรียกแต่ไปมากเด้อแม่มามีสองหอมหอมใบเลื่อยแล้วก็ต้นหอมผักชีแต่ว่าต้นหอมกับสะระแหน่อยู่ข้างล่างนี้เดี๋ยวไปเอากันเด้อ จ้าหอมฝรั่งปลูกตั้งแต่ปีกายนี่ดอกมันงามเห็นบ่ ปลูกปีกายแล้วหน้าหนาวมันก็เดสมอเล่นี่ก็ขึ้นมาอีก อันที่จริงก็จะอลีเอาแต่ข้างนอกมันก่อนได้จ้ะแต่วันนี้ทำให้ดูก็เลยตัดมาเลยค่ะไม่มีมือไม่วางจ้ะ กินไปเลยชิบหายไว้วอดเนาะตัดออกเบิดนะสะระแหน่ของค่อยได้นี่เด้อ แม่อาม่าบ่ใส่หลายบ่ใส่ดอกจ้ะเพราะว่าย่านหมูบ่มักนะแม่คนที่แบ่งให้เขาหรือว่าไอ้น้อยย่านเขาบ่มักก็เลย เอ่อสิเอาไปกินกับซื่อๆนะจ้ะ หรือว่าผักแพรวมันนั่นก็ใส่ได้เด้อจ้าอืมคนเหนือเขาเรียกอย่างเหรอ ผักใบไผ่บ่เหรอไอ้อีกุ้งมันมักว่า ผักใบไผ่บ่ อืมนี่ละจ้ะ ใส่ได้เบิดแล้วก็บางคน เอ่อบางคนก็ใส่หอมอันนี้ได้จ้ะ หอมหัวใหญ่บางคนก็ใส่หอมม่วงก็ได้แต่ว่าแม่เอมาหอมหัวเอ่อหอมม่วงจะกินกับจ้ะบ่ได้ใส่ หั่นหอมใส่ก้อนล่างแล้วเด้อหอมเอามาเมื่อกี้นี่ อ่าสิบอกเลยจ้าผู้ใดมักผักชีลาว อืมโอ้ยเอาดอกมันมาน้ำทีนี้อ่าฮะสงสารจังเลยเสียดายเอากาตาสร้างไปปิดติดไว้เนาะ <coughs> อันดอกหัวหอมถ้าผู้ใดมักอัน อีอย่างก็เฮ้อมักคือมักหอมอหย่างก็ใส่นั่นจะมักสะระแหน่ก็ใส่มักอันหอมป้อมต้นหอมผักชี หรือว่าผักแพรวมันนั่นก็ใส่ได้ด้วยจ้าอืมคนเหนือเขาเรียกอย่างเหรอ ผักใบไผ่บ่เหรอไอ้อีกุ้งมันมักว่า ผักใบไผ่บ่ อืมนี่ละจ้ะ ใส่ได้เบิดแล้วก็บางคน เอ่อบางคนก็ใส่หอมอันนี้ได้จ้ะ หอมหัวใหญ่บางคนก็ใส่หอมม่วงก็ได้แต่ว่าแม่เอมาหอมหัวเอ่อหอมม่วงจะกินกับจ้ะบ่ได้ใส่ หอมใส่แล้วนะจ๊ะ ทีนี้มาตำเยาะเยาะเยาะเข้ากันจ้ะ เยาะก่อนนะจ๊ะ อืมคลุกไหมจะได้คลุกไหมด้วยเนาะ คลุกไหมแม่มากกับแนวไหนแม่มากจะเจือมันใหญ่คลุกไหมใหญ่ๆนะต่ำก็จะซาใจดี เมื่อกี้จางเติมมันนั้นไปหน่อยนึงน้ำปลากับปลาแดกจ้ะ คุณน่ะ ตอนหอยที่เจ้าเห็นบ่หอยเชอรี่ อืม อืม เป็นจะแซ่บบอถ้าเจ้าวานคุณน่ะดอกไม้ก็งาม คนเห็ดก็งามเห็ดกับข้าวก็เป็นตาแซ่บโอ้ยอืม ได้กินง่ายพอเนาะปะนี้ ผู้ใดมักใส่ง่าก็ใส่ได้เด้อ แม่มากก็มักทั้งสองใส่ก็แซ่บใส่ก็แซ่บแซ่บแต่มัก